กราบสวัสดีท่านผู้ชมและพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะฮะในวันนี้เราก็จะมาในของตัวแอปพลิเคชันแอปใหม่สำหรับช่องเรานะครับ ช่องอื่นๆหรือว่าหลายๆช่องเขาก็ได้ทำการรีวิวแล้วก็ทำการถอนเงินมาให้ผมดูแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการถอนเงินที่ในของตัวแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ แล้วก็การทำงานก็ถือว่าทำง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการดาวน์โหลดในของตัวแอปนี้แล้วก็ไปสมัครกันเลยนะสำหรับใครที่สนใจก็ลองมาทำด้วยกันได้นะครับ แต่ใครที่ไม่สนใจก็ผ่านกันได้เลย อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำและอยากทำนะ ก็ลองมาทำด้วยกันได้นะครับ ย้ำนะครับว่าหาเงินฟรีนะครับ ไม่มีการลงทุนต่างๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำการกดลิงก์จากใต้คลิปมาแล้วนะครับ หรือจะพิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อไปดาวน์โหลดแอปแอปพลิเคชันในใน Play Store ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคเนาะหรือใครที่จะกดลิงก์จากใต้คลิปก็กดเข้ามาแล้วก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับ เราก็ทำการกดตรงนี้ดาวน์โหลด เดี๋ยวนี้นะครับ หรือว่าจะกดติดตั้งในขณะนี้ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการไปดาวน์โหลดในของตัวแอปในการหาเงินฟรีนะฮะ ก็จะเป็นในของตัวแอป FishMaster นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า FishMaster นะครับ ก็ตามนี้เนาะอ่าก็มีหลายๆคนเขาก็ทำแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะอยู่พอตัวนะครับว่าได้เงินจริงนะครับ แล้วก็ผมไปดูรีวิวที่เขารีวิวมาหลายๆช่องใน YouTube นะครับ ก็ทำการถอนเงินให้ดูแล้วก็สรุปว่าได้เงินจริงนะครับและใครที่มาแล้วก็สามารถทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งในของตัวแอปนี้แล้วไปทำการสมัครกันได้เลยนะครับ ว่าในของขั้นตอนในการสมัครสมัครกันยังไงกันบ้างนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอทุกคนทำการกดเข้ามาแล้วก็หน้าตาจะไปเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นแอปเกี่ยวกับการตกตกปลาหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะครับ ก็ผมก็เพิ่งมาทำครั้งแรกเนาะ ต่อไปให้เราทำการกดไปตรงที่เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ให้ทุกคนทำการเข้าสู่ระบบได้เลย แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือจะเป็นของ Google ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะครับ แต่สำหรับผมผมจะล็อกอินด้วย Google นะครับ อีเมลทาง Google นะ ผมก็จะกดเข้าไปนะครับ พอทุกคนทำการล็อกอินมาแล้วนะครับ สมัครด้วย Facebook หรือว่า Google ทางอีเมลทาง Google ครับ ก็ทำการสมัครมาแล้วมันก็จะขึ้นมาในของหน้านี้ ก็ทำการกดไปตรงที่เริ่มทำเงินที่เขาแนะนำให้เราเลยนะครับ เขาก็จะมีสอนเนาะ แล้วก็ทำการกดเข้าไปนะครับ ตามที่เขาสอนได้เลยนะครับ เห็นไหม เขาสอนยังไงเราก็กดตามเขาไว้ก่อนครับ ช่วงแรกๆเนาะ เห็นไหม ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่รับรางวัลเห็นปะแล้วก็กดเข้าไปปุ๊บมา คำสั่งซื้อระดับหนึ่งสำเร็จแล้วก็คือซื้อปลานั่นแหละ เป็นเกมเกี่ยวกับการซื้อปลามั้ง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเขาบอกว่ายินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับเงินรางวัลเงินสดประมาณสามบาท อันนี้เป็นเงินในเกมนะ ไม่ใช่เงินจริงๆนะครับ คือเงินจริงๆเราต้องเก็บให้ได้เยอะกว่านี้หน่อย คือเก็บเงินในเกมให้ได้เยอะกว่านี้เพื่อทำการถอนเข้าในของ True Money Wallet นะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นเล่นในของตัวแอปนี้ครั้งแรกของผมนะ ถ้าตรงไหนที่ผิดพลาดไปอ่ะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็ลองมากดจากตรงรูปปลาเนาะ หรือว่าตรงไหนรางวัลดูกันก่อนนะครับ กดเข้าไป อ่าตรงนี้หรอเขาบอกว่าเสร็จสิ้นสองคำสั่งซื้อก็คือน่าจะเป็นการซื้อปลานะครับในเกมนี้เนาะก็ทำการซื้อเข้าไปนะครับสองครั้งเราก็จะได้รับเหรียญ อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทในเกมนะได้หนึ่งร้อยบาทในเกมตรงนี้เก็บเอาไว้นะ เนาะ โอเคกดไปตรงที่ปลานะครับกดไปตรงที่ปลาแล้วก็คลิป กดไปตรงที่นี่เลยตัวปลา ตัวแรกแล้วกัน กดเข้าไปโอเคแล้วมันจะมีเวลาให้เรารอประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อที่เราจะได้รับปลาตัวนี้นะ ไหนตรงนี้ล่ะตรงนี้ดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นตะข่ายลองกดดูนะครับ กดเข้าไปอ่ะปลดล็อกเดี๋ยวนี้อ๋อ มันน่าจะเป็นบ่อนะครับบ่อในการอ่าตกปลาประมาณนั้นนะครับถ้าเราจะซื้อบ่อตกปลาก็ต้องใช้เงินในเกมสิบอ่าสิบบาทนะฮะเงินในเกมนะทำการปลดล็อกบ่อนี้อ่าประมาณนั้นนะครับ เนาะ แล้วมันก็จะมีตรงนี้เล่นความเร็วอ่ะตรงนาฬิกาไหนลองกดเข้าไปดูซิ ตรงนาฬิกานะครับ อ๋อเล่นความเร็วอ๋อคือการดูวิดีโอนะเราก็สามารถดูวิดีโอสิบครั้งนะครับ แล้ว ถ้าเราดูวิดีโอเล่นความเร็วอันนี้เวลาเราก็จะได้รับปลาไวขึ้นนั่นเอง ก็คือเล่นความเร็วสิบครั้งอ่ะ ง่ายๆก็คือตรงนี้นะมันน่าจะมีภารกิจอยู่นะ เรื่องความเร็วสิบครั้งนะครับ ก็น่าจะได้รับของอยู่นะฮะ อ่าแล้วก็กดรับปลาอ่ากดรับไปเห็นไหมก็ได้รับเหรียญมาแล้วไอ้นี่เลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วถ้าเราจะตกปลาต่อก็อ่าตกปลาต่อนี่เลยแล้วก็อ่ากดเข้าไปได้เลยเห็นไหมประมาณแค่นี้ครับง่ายๆไม่ยากเลย เออเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในของเมนูอื่นบ้างนะเมนูนี้เขาบอกว่า คำสั่งอะไรใช้สี่หรอ สี่บาทในเกมซื้อหรอเนี่ยลองกดดูซิ อ๋ออันนี้คือใช้ อ๋อ อันนี้น่าจะแบบว่าให้เรา จับปลาให้ได้ประมาณ สองตัวนี้นะครับ ก็ให้ครบตามจำนวนที่เขาบอกเราก็จะได้รับ เงินในเกมนะฮะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นบ้างนะครับเมนูนี้ระดับ ระดับ ไหน อ๋อคำสั่งซื้อโอเคคำสั่งซื้อสำเร็จแล้วก็สามารถกดรับเงินได้นะครับ กดเข้าไปยินดีด้วยนะได้รับเงินมาปุ๊บโอเค ก็กดรับเข้าไปนะ อ๋อน่าจะเป็นคำสั่งซื้อนะครับ อ่ะให้คะแนนกี่ดาวอันนี้เดี๋ยวค่อยให้ทีหลังแล้วกันรอได้เงินก่อน แล้วตรงนี้เราก็มาดูตรงนี้ตรงกล่องนี้นะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ก็เป็นการเล่นขั้นแรกนะครับถ้าตรงไหนที่ผิดพลาดไปอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ กล่องรางวัลนี่เลยเห็นปะ กล่องของขวัญนี่เราก็สามารถ กดเข้าไปดูได้ไหม อ๋อดูได้ เป็นเกี่ยวกับการหาเงินฟรีอีกช่องทางหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ของผมเหมือนว่ามันจะไม่ขึ้นนะทำต่อไปนะ ทำงานไม่สำเร็จทำต่อไปอันนี้มันน่าจะ อืมของผมน่าจะไม่ไปนะ อ่าก็กดเข้าไปดูเรื่อยๆได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ๋อน่าจะเกี่ยวกับการเข้าไปในของเว็บไซต์อื่นอ่า เว็บไซต์ ที่เล่นแล้วเราจะได้รับอ่าเหรียญต่างๆหรือว่ารับเงิน ต่อไปมาในมาในของเมนูนี้นะครับมาเมนูปลา กดเข้าดู อ๋อปลานี้เราก็เก็บเรื่อยๆจนกว่าจะครบเหรอ อันนี้เราเก็บให้ครบ หนึ่งพัน ตัว หนึ่งพัน ตัว หนึ่งพัน ตัวอ๋อ แล้วเราก็จะได้รับเงินตรงนี้อ๋อประมาณนี้นะครับเราก็สามารถปลดล็อกได้เหมือนกันนะ แต่ต้องใช้เงินด้วยนะครับในการปลดล็อกปลา เอ่อถ้าเป็นงานล่ะงานสี่สิบวัน อ๋อมันก็จะมีในของงานตรงนี้ด้วย ตรงนี้ให้เราทำการกดเข้าไป งานก็คือดูวิดีโอนะครับห้าครั้งรับไปเลยสองบาทนะครับ อ่าสองบาทในเกมนะฮะ แล้วตรงนี้สามซื้อเสร็จสมบูรณ์นะครับห้าครั้งก็รับเงินไปอ๋อภารกิจของมันก็มีอธิบายไว้อยู่ตรงนี้นะทุกคนก็สามารถมาอ่านแล้วก็ดูได้เลยง่ายๆไม่ยากหรอกครับ เวลาออนไลน์อันนี้ก็คือเล่นเกมนี้ประมาณสามสิบนาทีนะครับก็รับไป อันนี้ก็คือสะสมจำนวนทั้งหมดสามร้อยครั้งหรอเมื่อกี้ผมกดไปสามครั้งนะก็กดไปเรื่อยมั้ง จนกว่าสามจนกว่าจะครบสามร้อยครั้งก็รับ เหรียญนี้ไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของเมนูในการเชิญเพื่อนเราก็สามารถเชิญเพื่อนได้อยู่ตรงนี้ นี่เลยเมนูเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อทำการหาเงินด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีรหัสเชิญก็สามารถใส่รหัสเชิญได้นะครับของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะ รหัสเชิญของผมก็คือนี่เลยนะครับหนึ่งห้าหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสามเก้านะครับ เราถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับประมาณห้าร้อยบาทในเกมนะครับ เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะโดยการกดจากตรงนี้นะครับ นี่เลยเชิญเลยนะครับเราก็กดเข้าไป แล้วก็จะมีในของคัดลอกลิงก์นะครับก็ให้เราทำการคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับให้ทุกคนทำการกด คัดลอกลิงก์ไปได้เลยประมาณนี้ก็เอาแชร์ไปทาง Facebook ไลน์ กลุ่ม Facebook อะไรประมาณนี้ก็แชร์ไปได้เลยนะครับหรือจะเอารหัสเชิญของทุกคน ทิ้งเอาไว้ตรงช่องคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ การเชิญเพื่อนก็จะมีอธิบายไว้อยู่ตรงนี้เนาะก็คือง่ายๆครับเชิญเพื่อนมาเนาะ หลังจากที่คุณเชิญเพื่อนของคุณนะครับอ ถอนตัวเป็นครั้งแรกเหรอจะได้รับ หนึ่งร้อยอะไรประมาณนั้น แล้วก็หลังจากถึงระดับสามก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับวิวนะวิวสามวิวเจ็ดแล้วก็วิวสิบเราก็จะได้รับเหรียญต่างๆนะครับ ส่วนช่องในการใส่รหัสเชิญอยู่ตรงไหนเอ่ย ยังไม่เห็นมีเลย ช่องในการใส่รหัสเชิญนะครับ อ่าแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวหาก่อน ช่องในการใส่รหัสเชิญนะครับ น่าจะอยู่ตรงที่เชิญชวนนั่นแหละ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ เพราะว่าผมทำการโหลดแอปพลิเคชันนี้ผ่านจากลิงก์อีกคนมาไง มันก็น่าจะใส่ให้เราเลย เลยนะครับ ก็คือมันจะใส่ให้เราโดยอัตโนมัติละ ในของรหัสเชิญ ถ้าเราไม่ได้ใส่แสดงว่า มันก็จะใส่ให้เรานะครับ แต่ถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store โดยตรงไม่ได้กดดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของใครมา น่าจะ เป็นตรงเมนูนี้มั้งที่ใส่รหัสเชิญนะครับเนาะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ หรือว่ามันอาจจะมีให้เราใส่ก็ได้ตอนที่เราสมัครนะครับ คือเหมือนว่ามันจะใส่ให้เราแล้วแหละ นะ ถ้าเรา ทำการ ทำการอะไรนะโหลดแอปพลิเคชันผ่านจากลิงก์อีกอีกคนหนึ่งมานะครับ ก็ ลองกดเข้ามาได้นะครับ ลิงก์ในการโหลดแอปอยู่ใต้คลิปเลยเนาะ อ่าต่อไปนะครับ เราจะไปในของเมนูในการถอนเงินกันเลยนะครับ เมนูการถอนเงินทุกคนสามารถมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงถุงเงินตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปตรงที่หน้าโปรไฟล์ของเราก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถไปได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะฮะ เห็นไหมหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมีรายละเอียดต่างๆ ใครที่มีปัญหาการถอนเงิน หรือว่าปัญหาต่างๆ ก็สามารถติดต่อแอดมินเขาได้ ช่องทางในการติดต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วเราจะทำการถอนเงิน แล้วก็กดจากตรงนี้เห็นไหมถอนนะครับ มันจะมีบอกไว้อยู่นะครับ ถอนเราก็ทำการกดเข้าไปได้เลย จะมีช่องทางในการถอนก็เข้าในของ True Money Wallet นะครับ น่าจะเป็นช่องทางเดียวนะ ที่เราสามารถถอนได้นะครับ ช่องทางอื่นน่าจะไม่มีนะครับ เราก็สามารถทำการถอนได้เลย ถอนขั้นต่ำอยู่ประมาณ สิบ บาทนะครับ สิบ บาทนะ ก็ถือว่าถ้าคิดเป็นจำนวนเงินในเกมก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทในเกม แล้วก็ถอนเข้าในของ True Money Wallet มูลค่าประมาณ สิบ บาทนะครับ ทุกคนเข้าใจเนาะว่าเอา หนึ่งพัน ในเกมแลก สิบ บาทในชีวิตจริงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเราครบแล้วเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ง่ายๆไม่ได้ยากหรอกผูกเบอร์ ต่างๆแค่นี้เองนะของ True Money Wallet วันนี้เราก็มาในของตัวแอปพลิเคชันในการหาเงินฟรีนะครับ แอปใหม่สำหรับช่องเราก็ประมาณแค่นี้ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับ ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปนะครับ รายวิธีในการสมัครก็ประมาณแค่นี้ง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ